อ่ะอ่ะอ่ะไกด์แพทเองค่ะ ปกติไม่เคยเห็นในเวอร์ชันนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นผ้าไหมที่กรุเก่า เป็นผ้าไหมโบราณที่วันนี้จะนำมาให้ชมว่าผ้าไหมที่ร้อยกว่าปีเป็นยังไง และเป็นผ้าไหมที่ ใช้ในข้าราชการชั้นสูง เป็นผ้าไหมสมปักปูง แต่ว่าผืนนี้ไกด์แพทนะคะ นุ่งเป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ ลายอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นของ คุณเพื่อนนะคะที่ได้สืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่ก็เลย ยืมมาใส่นะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าไหมที่สวยอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ มีให้ชมนะคะ เป็น ลายอะไรไม่ทราบ สวยไหมคะ อ่ะเดี๋ยวมาชมค่ะว่าผ้าไหมที่ร้อยกว่าปี นี่ค่ะ ย้อมสีธรรมชาติ และเย็บริมใช้การเนา เนามือ นี่นะคะ เนามือ สีธรรมชาติด้วย นี่นะคะ เป็นผ้าไหมที่ ตอนที่คุณเพื่อนนะคะไปนำมา ก็ตอนนั้นคุณทวดอายุ เก้าสิบเจ็ด แต่เจ้าของผ้าไหม ท่านเสียไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปีนะคะ นี่คือผ้าไหม ย้อมสีธรรมชาติเป็นสมปักปูมค่ะ ผู้ที่จะมีสิทธิ์ในใส่ในสมัยก่อนต้องเป็นข้าราชการ แล้วก็จะสวมใส่ในงานมงคลนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ เป่าพัดลมให้รู้เลยว่า สุดยอดจริงๆ นะคะ จับแล้วก็จะนุ่ม แบบนี้นะคะ ไกด์แพทจับแล้วก็จะนุ่ม นี่เขาบอกว่าผ้าไหม ผ้าไหมแท้เนี่ยกำมือหนึ่งเนี่ย จับกำมือหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ จับกำมือหนึ่งเนี่ยคือไหม นี่ค่ะ นี่คือไหมแท้ ไหมพุ่งไหมบ้านทุ่งกำมือหนึ่งคือไหมแท้ นะคะ และที่สำคัญค่ะ นุ่มมากแล้วก็ นะคะ มัดหมี่ร้อยกว่าปีนะคะ ดูงานร้อยกว่าปี งานร้อยกว่าปี นี่เลยค่ะ งานร้อยกว่าปี แพทจะบอกว่า ให้ชมลายนะคะ ให้ชมลาย สีธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และให้ชมว่า ผ้าไหม ด้วยกาลเวลาของเขาเขาจะกลืนตัวเองนะคะ ไม่ได้ว่าผู้สวมใส่ใส่ขาด เพราะฉะนั้นแพทเลยจะมาให้ความรู้วันนี้ว่า ท่านใดที่มีผ้าไหม อยู่ในบ้านที่เก็บไว้ในตู้ ที่เก็บไว้ไม่ถูกต้องวิธีการที่จะรักษาผ้าไหมให้ถูกต้องเป็นยังไง เพราะว่านี้คือผ้าไหมเขากลืนตัวเองนะคะ ก็คือผ่านกาลเวลาผ่านไปด้วยอายุด้วยเนาะผ้าไหมร้อยกว่าปีขึ้นไปนะคะ แต่ตอนที่ได้มานี่เพื่อนบอกว่าไม่ได้ขาดเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาเก็บไว้ในตู้ ก็ไว้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาชื่นชม ผ้าไหมก็กลืนตัวเองนะคะ ด้วยกาลเวลาไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ นี่คือไหมบ้านเนาะ นี่ค่ะ การทอสุดยอดเลยค่ะ ให้เห็นแบบ นี้นะคะ สมัยก่อนเขาจะไม่มีการอัดกาว เขาจะนุ่งสดๆนะคะ ค่ะ ยาว สี่เมตรนะคะ ยาว สี่เมตร อ่า นี่เลยค่ะ ไม่ขายค่ะ ให้ชมเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ สมัยก่อนไม่ต้องถามหาสีเคมีเนาะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ตาสิงโต เพราะฉะนั้นนี่คือสีธรรมชาติจริงๆ อ่ะ สีที่โพสเนี่ยเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า ทรงคุณค่าผ้าไหมแท้ทอมือกี่โบราณแน่นอนที่สุดนะคะ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติ ไม่ต้องถามเนาะ สมัยก่อนพืชพันธุ์ สมัยนั้นก็จะสามารถนำมาเป็นสีธรรมชาติได้ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นมีหน้านาง นะคะ มีหน้านาง เนี่ยค่ะ มีหน้านาง เห็นไหมคะ มีหน้านาง เย็บ เย็บมือนะคะ คุณผู้ชม เย็บมือเหมือนเย็บจักรเลยค่ะ เป็นงานที่แพทมองแล้ว โอ้ ขอเอามาให้ทุกท่านที่รับชมช่องไกด์แพทได้ชมความงามของผ้าไหมสมปักปูม ที่ใช้ในราชสำนักนะคะ ในงานพระราช ในงานพิธีสำคัญ เพราะฉะนั้น ณ วันนี้เปลี่ยนไปทุกท่านมีสิทธิ์สวมใส่ มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้หมด แต่นี้นำมาให้ชมเป็นงานกรุเก่าผ้าไหมสมปักปูม ที่เป็นย้อมสีธรรมชาติอายุร้อยปีขึ้นไป เพราะตอนที่ผู้ครอบครองเป็นทายาทนะคะ ท่านอายุ เก้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นผ้าไหมผืนนี้ ต้องเกินร้อยปีนะคะ นี่เห็นไหมคะ แสง แสงมันจะทำให้ผ้าไหมอ่อนจริงๆแล้วสีเข้มกว่าในภาพนี่ค่ะ ผ้าไหมกลืนตัวเองก็จะเป็นรอยนะคะ เดี๋ยวแพทย์จะมีเคล็ดลับมาฝากว่า วิธีการเก็บผ้าไหมแบบไหนที่ถูกต้องและซักผ้าไหมแบบไหนที่ถูกต้อง แล้วก็แบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวชมในคลิปหน้า แต่ตอนนี้ให้ชมกรุเก่าผ้า ไหม ย้อมสีธรรมชาติ นะคะ สมปักปูมนะ ยังไม่จบมีอีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้เช่นเดียวกันก็สมปักปูมค่ะ นี่เลยค่ะ อ่าสมปักปูมนะคะ สมปักปูม ยาวมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ ไม่ได้ขายนะคะ เอามาโชว์ เป็นงานเก็บเก่าค่ะ งานเก็บเก่าของเพื่อนค่ะ เพื่อนรักเลยค่ะ ที่เพื่อนบอกว่าเอาให้ชมคุณผู้ชมอยากชมก็เอามาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห หน้านางสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดหน้านาง นี่ค่ะ เป็นทอยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทย ไม่ต้องถามนะ ย้อมสีธรรมชาติอย่างแน่นอนเลย นี่เลยค่ะ ดูนะคะ โอ้โห นะคะ อ่า ไล่ ไล่ลายให้ชมค่ะ ไล่ลายให้ชมนะคะ ขออนุญาตนะคะ แพทอยู่ไกลกล้อง แพทก็ มองไม่ทราบลายค่ะ แต่ถ้ามองก้มไปตอนนี้ แพทกลับหัวค่ะ <laughs> อ่า แพทกลับหัวผิดข้างนะคะ อ่า นี่ค่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า เลื่อนชมกันใหม่เลย นี่ค่ะ อ้าว เป็นลายออกมาละ เป็นรูป ช้าง ใช่ไหมคะ ช้าง เออ ไม่ใช่ม้า ม้า นี่ค่ะ ม้า และข้างล่างแพทมองไม่เห็น เพราะว่าแพทก็เพิ่งชมลายพร้อมกับคุณทุกท่านนี่แหละค่ะ เพื่อนให้มานะคะ อ่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ สมปักปูม โอ้ จับนุ่มมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ถึงร้อยปีนะคะ อันนี้เป็นงานเก็บเก่าเหมือนกัน แต่ไม่ถึงร้อยปี แพทไม่ทราบอายุนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ เป็นราชรถนะคะ ลายนี้แพทดูละ ทั้งหมดเป็นลายราชรถค่ะ อ่า ขออนุญาตก้มมาดูค่ะ เป็นลายราชรถค่ะ ซึ่งมี เอ่อ ช้างนะคะ มีม้า เป็นราชรถนะคะ นี่ค่ะ อืม สุดยอด ไม้บ้านทั้งพุ่งทั้งยืนย้อมสีธรรมชาติอย่างแน่นอนนะคะ ไม่รู้ที่มาว่าผู้ใดทอนะคะ เพื่อนบอกว่างานเก็บเก่านะคะ เลยอยากออกสื่อให้ชมว่า ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มีคุณค่ามานานแล้ว แล้วก็ยกดอกเม็ดพริกไทย นะคะ เนี่ยสีธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ นี่เลยค่ะ แพทขออนุญาตไล่ให้ชมแบบนี้นะว่าเป็นยังไงไม่ต้องเห็นหน้าน้องแพทนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวจะหลับฝันดีเห็นหน้าไกด์แพท <laughs> ตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตง ชมผ้าไหมดีกว่านะคะ ไม่คงไม่อยากเห็นหน้าหนูหรอก เห็นไหมคะ มีหน้านาง แพทก็ขออนุญาตที่จะไม่นุ่งเป็นหน้านางนะคะ เพราะว่าแพทให้ให้เกียรติและก็เคารพผ้าไหมผืนนี้ค่ะ ก็เลยให้ชมแค่ลายนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ แพทขออนุญาตแค่นี้ละกันเนาะ ว่า มันสวย สวยยังไงเนาะสวยยังไง นี่นะคะขออนุญาตแค่นี้พอนะคะเพราะมันเป็นสี่เมตรนะคะมีบุญวาสนาได้ขนาดนี้ได้ใส่ก็สุดยอดแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าแพทย์จะให้ชมวิธีการเก็บผ้าไหม ที่ สบายๆแล้วก็ซักผ้าไหมแบบถูกต้องที่ไม่ต้องแบบเยอะเรื่องนะคะ เดี๋ยวพบกันสำหรับ ในคลิปหน้าวันนี้คิดว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการได้ชมผ้าไหมสวยๆที่เป็นผ้าไหม อายุนะคะผืนนี้ ร้อยปีอัพนะคะผืนนี้ อ่าผืนนี้ร้อยปีอัพ นะคะ เห็นไหมคะร้อยปีอัพให้เป็นอาให้เป็นอาหารตาให้เป็นที่ชื่นชมนะคะ ว่าผ้าไหมสมปักปูงผู้ที่ใส่ต้องเป็นผู้ที่ เป็นนะคะข้าราชการชั้นสูงแต่ณวันนี้ทุกท่านมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะ นุ่งแพทขออนุญาตไม่เติมความรู้อะไรมากมายนะคะเพราะว่าไกด์แพทก็พยายามพูดแค่เท่าที่ได้วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งนะคะเวลาเราชมในใต้คลิปมันจะมีคำว่า YouTube เข้าไปกดปึ้ง YouTube จะเจอช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทก็ไปกดติดตามแล้วก็เลื่อนคำว่าติดตามขึ้นไปมันจะเป็นกระดิ่งรูปบนที่เป็น เป็นดาวแบบแบบขีดก็คือกระจายท่านก็จะได้รับชมทุกคลิปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าไกด์แพทจะอัดให้ชมว่าการเก็บผ้าไหมเก็บง่ายๆเก็บยังไงและท่านต้องนำผ้าไหมมาทำอะไรพบกันในคลิปหน้าวันนี้มีความสุขกับวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนนะคะสำหรับวันนี้อากาศที่สุรินทร์ร้อนมากเลยค่ะแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดถูกใจให้หน่อยนะคะอันนี้ไม่ชอบค่ะชอบแบบนี้ค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ